หยุดหมดฟ้าฉัน ก่อน เอาเว้ย เอาเฮ้ยทำไมมันเป็นแนวตั้งวะ Okay. Wait to see. No, it's on. เธอ ก่อนทำไมดิ No, it's on. เธอไปไม่มี อยู่ที่เดิมที่เก่า ที่เดิมที่เก่า ซ้ายมันตรง I know if I hate it, I did it. I knew they kinda feel it came and did you. ดูดิการันตีเท่าไหร่ โอ้ จะได้ปะเนาะ จุดหมดฟ้าฉันคอย เฮียโอมันจะรีละ เนี่ย พี่ชายเอ้ย โจได้ไม่ได้รับฟัง เราเนไป ใช่ ขอโทษนะไม่ เฮียจะปี้ไป ทำไมได้รับฟัง ก็โทษที่ไม่ได้รับฟัง ไอ เอาอันนี้ครับ วันนี้ผมเปลี่ยนรหัสมาเล่นนะ เพราะว่าผมจะเอารหัสนี้ไปขายนะ เป็นเงินทุนนะเดี๋ยวเราหาไอ้นี่อะไรลงอีเวนต์ ยังไม่ได้เปิดใจลองเล่นแบบนี้เลย ง่ายๆดองไว้เล่นโอ้ จะบอกเองเวลหนึ่งอยู่เลย ไม่นะ เอาจริงนะเดี๋ยวผมว่าจะเลิกเล่นแบบนี้ไงผมซื้อมาแล้วก็ มาปั้นต่อ เพราะว่าผมจะรีวิวตัวพวกนี้อยู่ว่า เพราะว่าผมเล่นไม่กี่มันก็มีอันนี้ แนะนำอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์เกมฟิต เพราะ ผมก็ติดฟิตอยู่บ้างอะ เดี๋ยวเล่นอีเวนต์แบบฟิต วันพรุ่งนี้ วันนี้หาของไปก่อน ตอนแรกว่าจะเล่นแบบฟิตอยู่แต่ว่า ผมจะไล่ยาวๆเลยนะครับ เรามีคนดูก็ไม่มีก็ไม่เป็นไร กับหมดฟ้าฉันใจ เธอ เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งก็เล่นนะ Anime Last Stand เนี่ยก็อยากเล่นมากเลย พอดีว่าง เฮ้ยเซ็ตรองเท้าวิ่งให้เอ้ยมันมีด้วยเหรอ ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรแบบฟิตหลัง พรุ่งนี้อะไรแบบนี้ไปก่อนนะพอดีผมจะหาเงินก่อน แต่ท่านเงินสัก800จากเกมนะผมโกยเงินจากแบบนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหารูขาดให้ได้ก่อนวันนี้ไลฟ์ยาวๆถึงเที่ยงคืนมั้ง ผมก็จะไม่ปิดไลฟ์นะ เดี๋ยวเว้นเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างมีคนโทรมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้มาเล่นแบบฟิตเนี่ย ว่าแบบพอมันอัปเดตปุ๊บมันเนี่ยแจกของเยอะเล่นรอเล่นตอนนี้มันจะอัปเดตดีกว่า แจกคูณเยอะมากเลย ผมเกือบตายอ่ะผมขึ้นบนเขาเพื่อจะไปเอาไอ้ร่มนั่นอ่ะ เองก็มาอยู่อ่ะโอ้ กว่าจะขึ้นไปเอาซื้อร่มได้นะยากเย็นซะเหลือเกิน เป็นยังไงบ้าง ปกติ มันดูแหลกๆฮะ แบบนี้มันแหลกนะคุณดู จะ ดูแปลกๆนะเวลาเล่น ข้ามคืน ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง ขึ้นง่ายอ่ะ ขึ้นได้ง่ายเอ้ย เห็นก็ขึ้นได้ง่ายเหรอผม ตอนที่ผมไม่มีไอ้ ร่มกากๆอ่ะแม่งอย่างยากเลยคือแม่งหมดออกซิเจนตาย <laughs> โอ้เอง save มาดิ โอ้ ไม่เองติดเรือเองติดเจ็ตสกีพี่มาพี่เห็นเองอยู่ข้างล่างโอ้ ก็ต้องขึ้นไปอ่ะรู้ขึ้นกว่า 2-3 ชั่วโมงอ่ะแล้วขึ้นไปเอาร่มแล้วก็ไปทำไอ้เบ็ดอะไรเนี่ย ลืมละแต่มันดีอยู่ มันต้องหาหินอะไรเนี่ย ให้ผมก็ได้มาแล้วเนี่ยผมเตรียมไว้เล่นอัปเดต พอเล่นอัปเดตจะได้ตกปลาใหญ่ๆได้ โอ้ แต่เบ็ดผมไม่ค่อยดีอ่ะมันต้องหาอีกเบ็ดหนึ่งอ่ะ ค่อยหาตอนอัปเดตวันพรุ่งนี้นะ ผมหวังว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะได้ตกปลาตัวใหญ่สักตัวหนึ่งไม่ก็ปลาอีเวนต์ ทำเคียวเลยดีกว่าเอ้ยผมยังตกไม่ได้ดิ ผมไม่รู้ทำยังไงด้วยเห็นน้องบอกว่าต้องหาไอ้ปลาแอดมินอะ ไอ้ปลาฟอร์ตไนท์ป่ะ ไม่ได้นะ หัวไม่ผิดตัว เดี๋ยวออกก่อน อะไรวะ เดี๋ยวออกก่อน แต่พวกเบ็ดกีตาร์ผมก็อยากได้นะแต่แม่งเข้าไปไม่ทันเลยแอดมินคือแบบ คนรอเยอะมากเลย แถมอยู่ดีแอดมินแม่งก็ออกเลยกวนตีนมากเลย อยากได้เบ็ดกีตาร์ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้อ่ะเอ้ยวันพรุ่งนี้มันจะขายอะไร ไอ้พวกร้านค้าอ่ะที่มันตอนอัปเดตมันจะมา คลิปรีบเหรอ ไม่รู้ว่าตังค์จะพอไหมอะ ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยผมเพิ่งเล่นเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะยังไม่รู้ว่าเบ็ดไหนดี ผมว่าเบ็ดดีๆน่าจะเยอะมากเลย ใส่กัน5 ล้านเอง ไม่รู้ดีเงินผมจะพอไหม แล้วมีแค่2 ล้านเองอ่ะเดี๋ยวรอฟาร์มในอัปเดตก็ได้อัปเดตมันยิ่งคูณเงินเยอะด้วย ขายทีน่าจะมีเงิน เฮ้ย เดี๋ยวให้ก็ได้เฮ้ยมันให้เงินกันได้เหรอ ให้เงินกันได้แล้ววะ แต่เทรดพาซ่านี่มัน ยังไงวะ แม่งเพิ่งเพิ่มมาเลย มีแค่ skin อะ skin ไม่รู้หาจากไหน ปลาเนี่ยอ๋อ ไอ้ปลาไม่ไปขาย นั่น นี่ผมไล่ยาวๆนะ ตอนแรกว่าตอนที่ลงคลิปนั้นผมว่าจะไลฟ์อยู่นะ แต่ตอนนี้มันผ่านไป8 วันแล้วเพิ่งมาไลฟ์วันนี้อ๋อตอนก่อนจะเปิดเทอมอีก เดี๋ยวผมไลฟ์สัก2 วันนะคุณดู วันอาทิตย์ไม่รู้ว่าได้ไลฟ์หรือเปล่าเพราะก็ไปโรงเรียนละวันจันทร์ ผมโรงเรียนผมแม่งหยุดแป๊บเดียวอะ แถมแม่งเปิดก่อนเขาอีก เดี๋ยวผมหาลงคลิปที่ดองไว้ก่อนหาตัดวันนี้แบบ พอลงไลฟ์ปุ๊บ พอละ50 ล้านก็ไม่รู้จะไปทำอะไรโอ้ จะบอกเองวันๆเองอยู่แต่แบบนี้ ตั้งแต่ดูบิ๊กหายไปนะเกมตกปลาแม่งก็บูมเฉย ผมอึ้งเลย ทำไมไม่มีเสียงเพลงวะ แม่งเหงาเกิน ตอนแรกผมว่าจะลงอีเวนต์คนเดียวแหละแต่ลงไลฟ์ดีกว่า จะได้แจ้งเตือนคนดูกันหน่อย เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงวะผมลืมเปิดวะ เอาเสียงอัพหน่อย ได้ยินเสียง ลืมเลยปิดอันนี้เนี่ยวะ เนี่ย เสียงเกมเอาขึ้นเลยนะ เสียงเกมไม่ค่อยมีละ โทษได้ไหมรับฟัง เดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวหาสุ่มดีกว่า จริงนะผมมีคลิปดองเยอะมากเลยแต่ไม่ได้ตัดเลย ไม่มีเวลาว่าง เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ได้รู้ขาดก็ เดี๋ยวไปหาขายโพสในกลุ่มเอา สัก600ผมขอโกยเงิน เดี๋ยวหาซื้อโต๊ะซื้ออะไรมานั่งเล่นเกมดีกว่า เพราะผมยังนอนไลฟ์อยู่เนี่ย อยากมีโต๊ะบ้างนะ ถ้าขายปลาน่าจะ300 ล้านแล้ว โอ้ เช็ค ปลาเองมันต้องติดบัฟขนาดไหนวะ เดี๋ยวนี้เนสซี่น่าจะแลแล้วมั้ง ผมจำได้มีเนสซี่ ตอนนี้น่าจะแลแล้วมั้งหรือมันยังเอากลับมาวะ แล้วก็ปลาเลยนะไอตัวปากกว้างๆอ่ะ ผมก็อยากได้เหมือนกัน แต่แรงมันดึงโคตรเยอะเลย เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันจะเสียงไอ้ที่เขา มันเป็นเรื่องเล่าอ่ะ เอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องเล่าอ่ะ มันเรื่องจริงหรือเปล่าวะ ไอ้ที่คนตรวจจับคลื่นทะเลอะไรได้ยินเสียงคลื่นดัง คนดูน่าจะรู้อยู่ ดูกัน มันติดบ้างเลย ผมไม่น่าเอาไอ้จังมาเลย มันช่วยอะไรบ้างอะ คุณดูว่าอย่าไปเล่นแบบนี้เลยนะ สำหรับผมนะคือ มันเป็นแบบที่มันก๊อปอะสองเกมเนี่ย ปานนั้นดึงง่ายอะ เอาดิ ผมยังดึงยากเลยอะ เวทผมกากว่ะ แล้วก็กากเลยอะเบ็ดผม500,000เลยตอนที่ผมเพิ่งกลับมาเล่น คือเกมมันเพิ่งมาดังอะ เพิ่งกลับมา เนี่ยเดี๋ยวผมว่า ตอนเนี้ยผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยไม่รู้เป็นไร เวลาไม่ว่างเลยช่วงที่ผมจบม.3เนี่ยผมบอกเลย ผมไปต่อปวช.ปุ๊บโหเวลาว่างผมมีเยอะมากเลย ผมอยู่โรงเรียนนี้ไม่มีเวลาว่างเลย ต้องติวอะไร ช่วงนี้ก็ลงคลิปไปก่อนอะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ ม็อบไซโคม็อบไซโค วอเตอร์แลก อันนี้อะไรอยู่วะ วอเตอร์แลก ไปดูดิไม่ค่อยได้ไลฟ์ ม็อบไซโคได้ไลฟ์ โหแม่งฉากตัดเลยวะ <laughs> กูจะไลฟ์เกมนี้ต่อเลยมั้ย ค่อยไลฟ์ดีไหมวะ เราจะเล่นแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวค่อยขายขายดีกว่ากูขี้เกียจฟาร์มอะ มันนี่นะ เนี่ย มีใครเล่นเกมนี้บ้างเนี่ย คุณดู ไอแบบเนี้ยอะไรก็เรียกอะไรเมะสแตน อันนี้ผมเป็นเจ้าของกลุ่มนะ เอาไอ้เชี่ยมึงโปรโมทกลุ่มแล้วไหมเนี่ย กูรับไม่ได้เลยมึงโปรโมทกลุ่มอะ ที่นี่มึงโปรโมทกลุ่มอะ อันหนึ่งคนดูผมดูเนี่ย ดองไม่ต่างกันอ๋อ มึงจะดองทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> ดองทุกอย่างที่ดองได้ เออเหี้ยนั่นแม่งหากลุ่มคนเข้ากูลบก่อนเลย มึงเอาคนเข้าทำไมเนี่ย กลุ่มกูย้ายไปอยู่นู่นทำไง ใครแม่งอนุมัติวะ เอามันลบออกเลยมั้ยนะไอ้หนึ่งคนดู เขาเคลียร์ไอ้เนี่ยกลุ่มที่ไหนไม่รู้มานะ เป็นแอดมินไหม ไม่ใช่เลย มันกล้าดียังไงมา อันนี้ ขอลบโพสนะ ลบโพสแค่ลบโพสเดียวแม่งสแปมเพี้ยอะไรตั้งหนา มาแล้ว หรือเราจะเปลี่ยนเกมเล่นวะ เล่นแบบฟิตเลยเลยไหม ดูทรงแล้วโทรศัพท์ผมไม่ไหววะ ไม่ต่างอะไรกับเกมนี้นะไป ลาก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปขายรหัสแก มาเดี๋ยวผมเล่นแบบฟิตก่อนนะผมปิดก่อน คอนแทคกู เฮ้ย ผมเล่นรหัส HU นะ ไอ้นั่นไม่ใช่รหัสไอ้ตัวผู้หญิงนะ ลืมเลยไลฟ์นี้มันเป็นไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนไลฟ์ได้ไหม แบบฟิตแทน crusaders เหรอ เออ crusaders ก็คน อะไร มา อะไรว่า Anime crusaders ชื่อคุณอะแต่ผมลืมหน้าปกเกมอะ จำได้ก็เคยเล่นเนอะ ไม่รู้นะ เอ้ย พี่ชายเขาเข้าอ่ะ ยัง โหคนเล่น170,000เลย งั้นผมมันไปทำอะไรแบบนั้นวะ เดี๋ยวเปลี่ยนไลฟ์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคัดลอกหน้าปกก่อน เดี๋ยวมันเพิ่มอะไรปะ น้ำตา ทำปกลวกๆตรงนี้นะ ว่า หยดน้ำตาที่ ผมไม่รู้ว่าผมจะปิดไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่ไหม รอดูก่อน โอ้เสียดายนะปกว่ะ มันแก้ไขไม่ได้ดิ อะไรก็แก้ไขไม่ได้ อันนึงนะเอาไงเดี๋ยววะ งั้นผมปิดไลฟ์อะไรใหม่ก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นแบบฟินนะ